ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับห้องเสื้อรำไพดีไซน์ซึ่งวันนี้อาจารย์เอริกนะครับยินดีนำเสนอเกี่ยวกับการตัดชุดเดรสนะครับซึ่งวันนี้ชุดเดรสของเรานะครับได้นำผ้าสีสดใสนะครับซึ่งเป็นผ้าสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นเทรนด์ที่ทำให้ สาวไทยของเรานะครับที่มีผิวที่สดใสอยู่แล้วผิวขาวสวยนะครับพอใส่ชุดเดรสสีน้ำเงินแล้วก็จะดูขึ้นดูสดใสสวยขึ้นแล้วก็ดูผอมเพรียวขึ้นเลยทีเดียวนะครับวันนี้ชุดเดรสของเราวิธีการสร้าง pattern ต่างๆนะครับอาจารย์ได้นำเสนอแล้วในคลิปที่แล้วนะครับพอเราได้ pattern ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเป็นขั้นตอนของการนำ pattern นะครับมาวางกับผ้านะครับซึ่ง วิธีการวาง grain ผ้านะครับก็คือวางไปตาม grain ตามยาวนะครับแล้วเราก็จะทำการเผื่อผ้านะครับแล้วก็จะทำการกลิ้งแบบออกมานะครับซึ่งตอนขั้นตอนนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้ทำการกลิ้งเส้นแล้วนะครับกลิ้งเส้นออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะมีรอยกลิ้งเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการกลิ้งส่วนประกอบสำคัญของการทำชุดเรียบร้อยเราก็จะนำเข้าไปสู่ขั้นตอนของการตัดเย็บนะครับซึ่งจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ทางห้องเสื้อรำไพดีไซน์ก็ยินดีนะครับที่จะรับบริการในการตัดชุดต่างๆให้กับ ทั้งคุณสุภาพสตรีและคุณสุภาพบุรุษนะครับที่ www.lamphai.com นะครับหรือ LINE ID LP2556 นะครับติดต่อได้เลยนะครับชุดจะชุดแบบไหนเราสามารถบริการคุณได้นะครับ ขอบคุณมากครับ